เหนื่อยกินได้ราดหน้า ครึ่งจานเอาลื่นๆแย่งน้อง แย่งน้องหยกมาหน่อย
เอาว่าอันเนี้ยตลาดทูน่าสี่สิบบาทเยอะกว่าที่ถนนคนเดิน
อืม แย่งมานี่ไง
ถนนคนเดินนิดเดียวเองนะ
ว่าเขาขายถูกมากอะ
ต้มยำลูกอร่อยมาก ผัดไทยหัวแตกแม่
อืมผัดไทยอร่อย
อร่อยมาก
นี่ก็อร่อย
อะไรอ่ะ
สลัดทูน่า
สลัดทูน่า อร่อยมาก ทุกอย่าง
รสชาติไหน
น้ำรสเบอร์รี่ก็อร่อย
บู
บูน้ำเงิน
บลูเบอร์รี่กับสตอ
เออหนูต้องซื้อแล้ว ไปถูกอ่ะ
ข้าวไข่มุกห้าบาท
ก็เป็นยี่สิบยี่
ยี่สิบสี่ ถ้ามันมีไข่มุกกว่าสิบเก้า เผ็ดเยอะมั้ย
เยอะ
เยอะเลยเหรอ
คนดูที่วิจารณ์ลูกเขยผมบอกว่า ผมยาวไว้หนวด ทหารเกณฑ์
มีคนบอกหยกนะจะเป็นอาหารได้ไงผมก็ยาวไว้หนวดด้วย
ทหาร นักเรียนทหารในสิบเขามีให้พักร้อนด้วยเหรอ
<laughs> ยังไม่ได้เข้าเลย
วันที่หนึ่งครับ ไปฝึกกี่เดือนนายก
ห้าเดือน ห้ายี่สิบนาที
ห้าเดือน กลายเป็นหมู่หยก จะยศสิบสิบปี
ดูเลิกจดทะเบียนสมรสแล้วแหละ
ค่ายทหาร
เดือนตุลา
ทำอะไรก็ได้ พ่อขอร้อง
เพราะว่าถึงแบบ
โอ้โหทั้งย่าทั้งแม่ทั้งพ่อโยกขนาดนั้นก็ต้องในนี่แหละ เราก็ต้องตีหน้าแหละไม่ตีหน้า
บอก บอกพ่อหยกไว้แล้วว่าอย่าจัดงานใหญ่ เสียดายตังค์
พ่อกับแม่โยก
เขาไม่ยอม
ย่า
พ่อบอกว่า ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ
อยู่แค่ย่าก็บอกว่าก็แค่
ไม่เท่ด้วย
จัดแค่ในบ้านเราไม่ต้องเชิญใครมาแค่แบบ แค่ญาติญาติอะแค่เพื่อนอะไรเงี้ย
ญาติกับเพื่อนบอกแล้วไม่ต้องเยอะ
อืม
บอกว่า
ข้าวหม้อแกงหม้อ
ทำกับข้าวเลี้ยงเองก็ให้แม่หยกซื้อพวกพวกปลาหมึกพวกกุ้งอะไรพวกเนี้ย
โอ้ยอร่อย
ซื้อเรือมันถูกกว่า
เอาปลาหมึกไข่
แล้วก็มาทำกันเอง
โอ้ยวันนั้น
เอามาทำกันเองมันถูก
วันนั้นไป
ย่าบอกว่าโต๊ะจีนไหมสิบโต๊ะบอกแม่แม่พอพอแพง
ก็เหมือนเหมือนเลี้ยงกับข้าวเหมือนเลี้ยงกันแบบเหมือนเลี้ยงปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยแต่แค่มี มีพิธีเพิ่มขึ้นมา
เรื่องพระเรื่องคนจบ
อืม
ที่อร่อยคืออะไรรู้เปล่าของทะเล หมึกไข่
พระบอกว่ามีอะไรนะ กุ้งกับหมึก ผัดผงกะหรี่
เฮ้ย ที่
ทอดมันขนมจีนน้ำพริกแล้วก็เขียวหวานไก่พอแล้วไม่ต้องเยอะ
ที่ เฮ้ย ที่ที่บ้านหยกมันมีปลาหมึกเขาพม่าไปต้มหม้อใหญ่ๆแล้วมาตากแดดนะ พ่อไปขโมยกินโคตรอร่อยเลยที่มันตากแดดมาๆนะ
มันนิ่มใช่ไหม
หอมอ่ะ ไม่ได้ขโมยหรอกบอกพม่าบอกขอตัวนะบอกเอาเลยเอาเลยเอาเลยรอแมงสี่ตัวเลย อร่อยที่สุด
ย่าว่าถ้าเกิดได้บ้านบ้านพักก็ไม่ไม่เอาหรอก
พ่อจะกินได้อีกอย่างคือมะม่วง
อยู่ทำไม แคบไม่ไหวหรอกอ่ะ มันติดกันเลยอ่ะมันเหมือนทาวน์เฮาส์อ่ะมันเล็กกว่าทาวน์เฮาส์อีกนะ ถ้าทำอะไรก็ไม่ได้ปลูกต้นไม้ก็ไม่ได้หนูชอบต้นไม้เยอะ
หนูถ้าได้บ้านริมเส้นใหญ่ได้บ้านริมต้นไม้เอง
ๆยาก
ผมขอบ
แล้วอยู่บ้านเราแล้ว อนาคตอาจจะไม่ค่อยมีใครอยู่
อนาคตอยู่สระแก้ว ต้องย้ายไปด้วยอาหารจะไปอยู่อะไรที่เดียว ทางนี้เยอะ
ใหม่ๆไม่อยู่นานหรอก ต้องย้าย
แก่เมื่อไหร่แล้ว
นอกจากว่า เราต้องขยายเรียน เรียนไปเรื่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆ พอเพิ่มไป เรียนไปเรื่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆแล้วมัน
หนูว่าไปครึ่งนึง
ยกแบ่งพ่อไปหน่อยดิพ่อกินไม่หมดหรอก
ไม่มีทาง กินไม่ถึงครึ่งเลย
ยายบอกว่า ติดต่อกับแม่ก็ให้แม่มาด้วยสิแม่บอกจะมาทำไมพอดีแหละลุงกับป้าตีกันตาย ไม่เห็นหน้าลุงก็
เฮ้ย แต่คู่นี้นะ
ออกไปออกมาอยู่นี่แหละ
เพราะว่าชกกันนะไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบ บางโชคอาจจะได้เปรียบนิดๆหน่อยนิด หรือว่า
แต่แต่คนที่โดนด่าป้าไม่ใช่ลุง อ่ะลูกด่าใครอ่ะลูก อ่ะลูกด่าลูกก็ต้องด่าป้า
ยกแป้งไปที่ลูกแล้วก็ไปเติมมา
อืมอร่อยแล้ว
ไม่ไม่มีทางยังไงก็ไม่หมดใส่ถุงหมูเลย
ไม่ถึงเครื่องของเขา
นะ
หมูแดงเลยลูกเดี๋ยวขาดตอน อืมเดี๋ยวห้ามไปเลย ทูน่า
พ่อในห้างห้ามถ่ายเยอะ
อืม อร่อยมาก
ห้างห้ามถ่าย
จริงว่ะ
ทุกที่เลย วันนั้นพ่อก็โดนเรียกปัดปัดติ
จริง ที่ที่นู่น
ดูก่อน
ดูก่อน
น้ำเข้าไปที่นี่มามันสบาย นั่นเดียว
ก็ค่อยซื้อ เวลา
แต่ว่า พ่อกินแบรนด์ได้หมด ที่ซื้อมันนี่เพราะแบรนด์ แบรนด์บอกคนบ้านเลย
ใครซื้ออะ
ซื้อในเซเว่นขวดละห้าห้าซื้อสองขวดเก้าเก้า ขวดละสิบเอ็ดบาท พ่อจะให้ไปซื้อร้านมาลีป้าบอกว่าร้านมาลี แพงเซเว่นถูกกว่า ร้านมาลีห้าห้าไม่ลดเลย ถ้าซื้อห้าสี่ถูกไปขวดละบาทเดียว หกขวดหกบาทซื้อเซเว่นหนึ่งสองขวดถูกไปสิบเอ็ดบาทแล้ว ตรงเนี้ยคนกินเยอะมาก
รอไปเลย
ฝรั่งมันก็แค่แบบดอนเบียร์
ดูนี่
กินแล้วจ้ะ น้องปอกินอะไรอ่ะ
อยู่เป็นอาหารหนูก็ได้นอนห้องพิเศษอีกสบายสบาย
พ่อที่นอนห้องพิเศษ
อันนี้จดทะเบียนสมรสก็เข้าโรงพยาบาลค่าย
แล้วก็นอนห้องพิเศษอ่ะ ไม่โมอีกก็นอนห้องพิเศษ
พ่อ พ่อเป็นอสมพ่อก็นอนพิเศษได้
ยาก็ได้ดูแล้วกงกับย่าห้องพิเศษ
กดไลค์กดแชร์ไม่แน่ออนทัวร์เดินคุยลุยไทยด้วยเยใจดีอย่าลืมกดติดตาม
เหมือนกัน กงกับย่า
เชิญแดงใต้คลิป
แม่เป็นอสมดีเด่นนะ
บอก
เราจะมาทำนี่กันเป็นเดือนละบาทแล้วนะ
ย่าได้ย่าของได้เขาบอกว่า อะไรอะครอบ